สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ VinFast นะครับ สัญชาติเวียดนามที่เป็นรถ EV นะฮะ แต่วันนี้เราไม่ได้พา VinFast มาแค่คันเดียวนะฮะ วันนี้เนี่ยเราพา BYD นะฮะ แบรนด์ขวัญใจคนไทยสุดดราม่ามาให้ด้วยนะครับ แล้ว BYD กับเจ้า VinFast เนี่ยเขามาเชื่อมโยงกันยังไงนะฮะ ถ้าเพื่อนๆพอทราบนะฮะข่าวจากรอยเตอร์ล่าสุดนะครับ BYD เขาได้บุกเวียดนามเต็มสูบนะฮะ ส่งแอตโต้3ท้าชนเจ้าถิ่น VinFast นะฮะ ตั้งเป้าหมายโชว์รูม 100 แห่งใน 2 ปี ยืนยันไม่ทิ้งแผนตั้งโรงงานที่สวนอุตสาหกรรมตอนเหนือนะครับ ก็วันนี้เนี่ยแอดจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่ BYD นั้นนะฮะเขาได้ไปบุกเวียดนามนะฮะเต็มสูบแล้วก็ไปเปิดโชว์รูมอยู่ที่นู่นด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้แอดจะไม่ได้มาเล่าตรงๆนะฮะ แต่ว่าวันนี้แอดก็จะมาเสนอข้อคิดเห็นหรือว่าความคิดเห็นของคนเวียดนามนะฮะว่าเขามีความรู้สึกกลัวทางด้าน BYD หรือเปล่านะฮะเพราะว่าทุกคนก็จะทราบใช่ไหมครับว่าถ้า BYD ยี่ห้อนี้นะฮะเข้าไปที่ประเทศไหนนะฮะประเทศนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวกันเลยทีเดียวนะฮะอย่างอเมริกาเนี่ยก็มีการกีดกันนะฮะยี่ห้อจากจีนก็คือ BYD นะฮะเพราะว่าเนื่องจาก Economy of Scale ของเขาเนี่ยสูงมากๆ แล้วก็ขายในราคาที่ต่ำมากๆนะฮะขนาดอีลอน มัสก์เนี่ยเห็นค่าย BYD เนี่ยยังกุมขมับเลยนะฮะแล้วก็บอกว่าสู้ไม่ไหวนะฮะมาถึงประเทศไทยเนี่ยทำให้ Toyota Honda เนี่ยหนาวกันเป็นแถบเลยนะฮะโดยเฉพาะ Honda ล่าสุดนะฮะถึงขนาดลดการผลิตไป 50% เลยนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะก็เป็นเพราะ BYD นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็จะมาฟังความคิดเห็นนะฮะว่าถ้าค่ายยักษ์ใหญ่แบบนี้เข้าไปที่ประเทศเวียดนามนะฮะคนเวียดนามเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะฮะเขาจะกลัวค่ายนี้กันหรือเปล่านะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่คนไทยผลิตเองนะฮะก็เลยไม่ค่อยมีความรู้สึกเจ็บปวดเท่าไหร่นะฮะก็จะเห็นอย่างคอมเมนต์นะฮะเขาก็ยังมีคนเรียกว่าจะขายก็ขายไปนะไม่ได้ซีเรียสไม่ใช่เป็นแบรนด์ยี่ห้อตัวเองนะ Toyota Honda นะฮะแต่ถ้าเกิดนะฮะ BYD เนี่ยเขาเข้ามาแข่งขันกับ VinFast นะฮะทุกคนก็จะทราบใช่ไหมครับว่า VinFast เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ประจำชาติเลยทีเดียวนะฮะของเวียดนามแล้วมันจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะถ้าเกิดเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งในจีนเนี่ยเข้ามาที่ประเทศเวียดนามเนี่ยคนเวียดนามเขาจะอยู่กันไหวหรือไม่นะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้แอดก็จะมาเล่าให้ฟังสักประมาณ10ความคิดเห็นนะฮะเด่นๆนะฮะหรือถ้ามันมีมากกว่านั้นก็จะเล่าไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่ก่อนที่แอดเนี่ยจะมาเล่าถึงความคิดเห็นของคนเวียดนามให้ฟังกันนะครับแอดขออ่านข่าวจากรอยเตอร์ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับว่าทาง BYD เนี่ยเขาไปทำอะไรที่ประเทศเวียดนามกันบ้างนะฮะหลังจากที่ BYD แบรนด์ EV จีนยักษ์ใหญ่นะฮะ เริ่มเดินสายการผลิตในประเทศไทยเป็นประเทศแรกในภูมิภาคอย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะล่าสุดก็เตรียมขยายเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายในตลาดเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามในเชิงรุกนะฮะเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะรุกเข้าไปที่เวียดนามแล้วนะฮะโดยเตรียมเปิด 13 โชว์รูมแรกในสัปดาห์นี้เลยทีเดียวนะครับท่ามกลางสื่อนอกต่างรายงานความเคลื่อนไหวนี้จะสร้างความท้าทายต่อเจ้าถิ่นอย่างวินฟาสไม่น้อยนะฮะเรียกว่าวินฟาสเนี่ยหนาวๆร้อนๆเลยนะครับรายงานข่าวระบุว่า BYD เตรียมเปิดโชว์รูมตัวแทนจำหน่าย 13 แห่งที่เวียดนามในวันเสาร์นี้และตั้งเป้าอนาคตจะเพิ่มเป็น 100 แห่งกันเลยทีเดียวนะครับในปี 2569 นะฮะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ BYD เวียดนามนะฮะกล่าวว่าเราจะเริ่มจำหน่าย 3 รุ่นก็คือ Atto 3 และจะเพิ่มเป็น 6 รุ่นในเดือนตุลาคมนะฮะโดยในช่วงแรก BYD ทุกรุ่นจะเป็นการนำเข้าทั้งหมดก่อนนะครับทั้งนี้นะครับรัฐบาลเวียดนามกล่าวเมื่อช่วงเดือนมีนาของปีที่ผ่านมาว่า BYD ตัดสินใจสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่สวนอุตสาหกรรมตอนเหนือแต่แผนดังกล่าวก็ได้ชะลอออกไปซึ่งคาดว่าขณะนี้ BYD กำลังเจรจากับท้องถิ่นเพื่อปรับแผนการสร้างโรงงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เหมาะสมที่สุดนะครับอันนี้ทางเวียดนามเขาก็บอกมานะฮะยังมีอีกนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยเขายังรายงานว่าสำหรับรุ่น Atto 3 เนี่ยที่จะจำหน่ายนะให้ลูกค้าเวียดนามจะมีราคาอยู่ที่766ล้านดองนะฮะหรือประมาณ 30,300 ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งค่อนข้างสูงกว่าราคาเริ่มต้น VinFast VF6 อยู่ที่675ล้านดองนะฮะเดี๋ยวแอดขอคำนวณนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็น 30,300 เนี่ย US ดอลลาร์ถ้าเป็นเงินไทยจะเท่าไหร่นะฮะถ้าเปรียบเทียบกับAtto 3ที่ขายในไทยนะ 30,300 เนี่ยคูณกับ 37 ไปเลยนะฮะปัดไปเลยโอ้โหเขาขายเวียดนามอยู่ที่1 ล้าน 1เลยนะฮะแต่ว่าทางเรเว่เนี่ยขายแค่ 850,000 นะฮะในตอนที่ดั้มราคาที่ผ่านมานะครับ และเขายังกล่าวอีกนะครับว่าอย่างไรก็ตามแม้วินฟาสจะไม่ผลิตรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินอีกต่อไปแล้วเช่นเดียวกับ BYD แต่กลับประสบความสำเร็จทางธุรกิจน้อยกว่าคู่แข่งจาก EV จีนนะครับที่กลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วนะฮะทางรอยเตอร์เขาบอกว่าถึงวินฟาสเนี่ยเขาจะปิดตัวที่เกี่ยวกับรถน้ำมันไปเหมือนพวก BYD นะฮะถ้าทุกคนทราบนะ BYD สมัยก่อนเนี่ยเขาขายรถน้ำมันมาก่อนนะฮะมีคำถามว่าทำไม BYD เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วแต่ทำไม VinFast ยังอยู่ที่เดิมนะครับโดยเมื่อปีที่ผ่านมา VinFast เนี่ยขายรถยนต์ไฟฟ้าเวียดนามไปทั้งสิ้น 32,000 คันนะซึ่งส่วนใหญ่เป็นการขายให้บริษัทในเครือนะครับเรียกว่า VinFast เนี่ยขายได้ถึง 30,000 คันนะฮะในเวียดนามแต่ว่าขายในเครือที่แอดเนี่ยเคยได้ยินมาก็คือขายพวกกลุ่มแท็กซี่นั่นเองนะครับทางด้าน HSBC นะฮะประเมินในรายงานเดือนพฤษภาคมว่ายอดขายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฟฟ้าต่อปีของเวียดนามอาจจะเพิ่มขึ้น1ล้านคันในปี 2567 นะฮะโอ้โหถือว่าตั้งเป้าไว้สูงมากเลยนะฮะเป็นมากกว่า 2.5 ล้านคันเนี่ยในปี 2579 นะฮะโอ้โห 2579 เนี่ยเขาหวังว่าจะถึง 2.5 ล้านคันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าคนเวียดนามเขาจะคิดอย่างไรกันบ้างนะฮะแต่ว่าแอดขอไม่เปิดชื่อแล้วก็ไม่เปิดแหล่งที่มานะฮะเพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหากันนะครับว่าเราแค่ฟังความคิดเห็นเขาแล้วก็มาคิดกันเฉยๆนะฮะว่าเขามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างนะฮะคนแรกเขาก็บอกว่ารถคันนี้เนี่ยตากแดดที่ยุโรปมานานเท่าไหร่แล้วสงสัยใครจะซื้อเมื่อนำกลับเวียดนามในราคาสูงนะฮะคนแรกเขาก็บอกว่าคันนี้เนี่ยก็คือหมายถึง BYD นะฮะเขาตากแดดที่ยุโรปทุกคนก็จะทราบนะฮะว่า BYD เนี่ยเขาโดนกีดกันทางการค้าจากทางยุโรปนะฮะเขาเลยพานหาว่า BYD เนี่ย ไปขายที่ยุโรปไม่ได้เพราะโดนกีดกันนะฮะแล้วใครจะซื้อแล้วก็ยังมาขายในเวียดนามเนี่ยราคาสูงอีกนะฮะคนนี้เขาก็พูดไว้นะสงสัยเขาอาจจะมาดูที่ราคาประเทศไทยก็ได้นะครับอีกคนนึงเขาบอกว่าน้ำอิ่มตัวแล้วกองพะเนินตามท่าเรือยุโรปเข้าไม่ได้ตอนนี้ไหลท่วมเอเชียอาคเนย์ขายได้มากที่สุดนะฮะคนนี้เขาก็บอกว่า ไปที่ยุโรปเนี่ยไปตามท่าเรือก็เข้าไม่ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้กำลังจะเข้ามาขายเน้นตลาดที่เอเชียอาคเนย์หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะฮะก็คือพวกประเทศไทยเวียดนามกัมพูชาอะไรพวกนี้นะครับอีกคนนึงก็บอกว่าในใจผู้บริโภคเวียดนามส่วนใหญ่ไม่มีพื้นที่สำหรับสินค้าจีนนะฮะซึ่งเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสำหรับบริษัทรถไฟฟ้านะครับอันนี้เขาก็บอกว่าคนเวียดนามเนี่ยไม่มีใครสนใจประเทศจีนหรอกหรือว่าสินค้าจีนนะฮะซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดของรถไฟฟ้าที่จะเข้ามาในประเทศเวียดนามนะครับคนนี้เขาเหมือนกับว่าพูดอวยทางวินฟาสนั่นเองนะฮะ อีกคนนึงก็บอกว่า เปรียบเทียบราคาไทยไม่ได้ยานพาหนะที่นำเข้าจากจีนไปเวียดนามนะมีภาษีนำเข้าในขณะที่ไทยมีเงินอุดหนุนสำหรับยานพาหนะไฟฟ้าตามนโยบายของรัฐอย่างดีที่สุดรอรุ่นหลังๆของ BYD เข้ามาในประเทศไทยแล้วราคาจะถูกลงนะโอ้โหคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมาสืบเยอะเลยนะเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับราคาในไทยนะไม่ได้นะเพราะว่ายานพาหนะเขาหาว่ารถเนี่ยที่นำเข้าจากจีนไปเวียดนามเนี่ยเขายังมีภาษีบ้างนะฮะ ในขณะที่ในไทยเนี่ย นอกจากไม่มีภาษีแล้วยังมีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลช่วยอีกนะทางเวียดนามเขาอิจฉาเรานะฮะคนเวียดนามเราก็บอกว่าตามนโยบายของรัฐเนี่ยเขาบอกว่าอย่างดีที่สุดเนี่ยรอให้ BYD เนี่ยเข้ามาในไทยแล้วก็ลดราคาเยอะๆก่อนนะแล้วค่อยเข้ามาทางเวียดนามสินค้าก็จะถูกลงนะคนนี้เขากล่าวแบบนี้นะครับอีกคนนึงก็บอกว่ารถจีนไม่เคย1ใน5ในเวียดนามนะครับแต่ถ้าขายแพงเกินต่อไปก็อาจจะถอนตัวจากเวียดนามเร็วๆนี้นะอันนี้เขาพูดขู่นะฮะว่ารถจีนเนี่ยไม่เคยขายได้1ใน5ในเวียดนามหรอก แต่ถ้าเกิดเขาขายแพงเกินก็คือหมายถึงประเทศจีนนะต่อไปก็อาจจะถอนตัวจากเวียดนามเร็วๆนี้นะฮะโอ้โหไม่แน่ใจว่าคนที่ถอนตัวเนี่ยจะเป็นวินฟาสเองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเขาก็บอกว่าการทบทวนที่ไม่เป็นธรรมถ้า BYD หรือว่า VinFast เนี่ยราคาถูกผมก็จะซื้อหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนะอันนี้ก็จะเป็นแนวประมาณเหมือนคนไทยเหมือนกันนะเขาบอกว่าเขาไม่สนใจนะว่าจะเป็น BYD หรือว่า VinFast ไม่สนว่าลูกใครนะฮะเขาบอกว่าเขาจะซื้อหมดนะฮะขอให้ราคาถูกอย่างเดียวก็พอนะฮะซึ่งคล้ายๆกับความคิดเห็นคนไทยเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ชอบของถูกนะฮะ อีกคนนึงก็พูดแรงนะเขาบอกว่าคนเวียดนามโง่มีเยอะนะครับถ้าไม่ซื้อทันทีก็ไม่เสียเงินมากนะฮะอันนี้เขาก็บอกว่าถ้าไปรีบซื้อเนี่ยก็อาจจะโง่ได้นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็น คล้ายๆกับประเทศไทยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามีกระแสข่าวเกี่ยวกับว่าซื้อก่อนโดนก่อนเยอะนะฮะเขาคนเวียดนามก็เลยบอกว่าคนเวียดนามเนี่ยโง่มีเยอะนะถ้าไม่อยากโง่ก็อย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับผม คนเวียดนามอีกคนนึงนะครับเขากล่าวว่าจีนเล่นกลทางจิตวิทยานะฮะตอนแรกตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงแล้วค่อยมาลดราคาทีหลังนะฮะทำให้ดูเป็นการต่อราคาเมื่อเทียบกับราคาเดิมนะครับอีกคนนึงเขากล่าวว่าพฤติกรรมของเขาวางตัวแสดงความเหนือกว่าและดูถูกคนเวียดนามนะฮะคนนี้เขาก็ไม่ค่อยชอบนะครับอีกคนนึงเขาก็ทางที่ไม่ค่อยดีนะเขาบอกว่านำขยะจากยุโรปสู่เวียดนามหรืออะไรอย่างนี้นะฮะเป็นเครื่องหมายคำถามนะฮะอีกคนเขาบอกว่าเมื่อพูดถึงคนเวียดนามถ้ายอดขายสูงเราเลือกวินนะฮะอีกคนนึงก็พูดประมาณว่าถ้าเกิดสมมุติจะซื้อเนี่ยเลือกวินฟาสดีกว่านะครับเขารักชาตินะฮะอีกคนนึงก็บอกว่าคว่ำบาตรรถจีนนะฮะอันนี้เขาพูดประมาณเหมือนกับว่าเหมือนจะ protect รถในประเทศของเวียดนามนะเขาบอกให้คว่ำบาตรเลยนะฮะรถจีนเนี่ยอีกคนนึงก็บอกว่าทำไมถึงมีขายในเวียดนามทำไมเวียดนามถึงมีวินฟาสอยู่แล้วแต่ทำไมรัฐบาลถึงปล่อยให้มันเข้าในเมื่อเวียดนามมีวินฟาสอยู่แล้วรัฐบาลเนี่ยถึงต้องเอาทางด้านค่าย BYD หรือว่าค่ายจีนเข้ามาด้วยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะอันนี้คนนี้เขาก็ออกแนวแบบเหมือนหงุดหงิดรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะฮะมานะครับเขาก็บอกว่าจีนมีนิสัยชอบลดราคาลงถึง 30% นะฮะหลังจากผ่านไปครึ่งปีนะครับคนเวียดนามคนนี้เขาก็บอกนะครับ อีกคนนึงเขาบอกว่ารถจีนไม่เคยได้5คะแนนในเวียดนามนะฮะแต่ถ้าขายแพงเกินไปก็คงจะถอนตัวออกจากเวียดนามเร็วๆนี้นะฮะอันนี้เขาก็ออกแนวแบบบูลลี่รถจีนนะฮะรถจีนเนี่ยไม่ได้นะฮะ5คะแนนในเวียดนามคนเวียดนามไม่เอานะฮะถ้าขายแพงเนี่ยเตรียมตัวกลับประเทศจีนไปเลยนะครับคนนี้ก็บอกแบบนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นคร่าวๆนะฮะของคนเวียดนามนะครับที่เขาพูดถึงเรื่องราวของ BYD ที่เขามาเปิดขายรถยนต์ในประเทศของเขานะฮะแล้วก็เล็งที่จะเปิดโชว์รูมแล้วก็โรงงานผลิตที่เวียดนามอีกด้วยนะฮะซึ่งก็จะต่อจากประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าล่าสุดอีกเหมือนกันนะครับก็คือมันมีข่าวในประเทศไทยว่า VinFast เนี่ยเตรียมตัวที่จะขายแล้วนะครับยี่ห้อแรกในประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็จะเป็น VinFast VF5 นะครับซึ่งวันนี้แอดก็จะมาเล่าให้ฟังว่า VF5 เนี่ยเขาจะมาขายยังไงในประเทศไทยนะครับแล้วก็จะเปิดเผยสเปคของ VF5 ให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็จะเปรียบเทียบราคากับรุ่นอื่นที่ขายในประเทศไทยอยู่แล้วซึ่งเป็นรถจีนนะฮะแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันออกความคิดเห็นว่า VinFast เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะรุ่น VF5 นะฮะราคา 634,000 บาทเลยนะครับซึ่งถือว่าราคาแพงเหมือนกันนะฮะเผยสเปคจริง EV เวียดนามก่อนเปิดตัวในไทยนะฮะซึ่งตัวนี้เขาก็เป็นข่าวว่าราคาหลุด VinFast VF5 ราคาอยู่ที่ 634,000 บาทนะฮะเผยสเปคจริงนะครับซึ่งบริษัท VinFast Auto ประเทศไทยเนี่ยเตรียมเปิดตัว VinFast VF5 รุ่นเล็กที่นำเข้าจากเวียดนามปลายเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับโดย VinFast VF5 เนี่ยราคา 6.34 แสนบาทนะฮะเป็น crossover ขนาดเล็กใช้ล้อ 16 นิ้วประกบยาง 195 60 16 นะฮะพร้อมดิสเบรก 4 ล้อเลยนะครับซึ่งเขาประเมินว่า VinFast VF5 น่าจะราคาประมาณ 6.34 แสนบาทด้วยกันนะครับ ถ้าแอดจะมาเปรียบเทียบนะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบกับรถไฟฟ้าอย่างเช่น BYD Dolphin นะฮะหรือว่า neta V2 ซึ่งเหมือนจะเป็นผู้นำตลาดในรถ EV ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น segment เดียวกับ VF5 นะฮะ ซึ่งถ้า Dimension ของ VF5 เนี่ยมาเปรียบเทียบกับ Dolphin นะฮะคร่าวๆก่อนก็คือ VF5 เนี่ยจะอยู่ที่ 3,967 คูณ 1,723 นะฮะ คูณ 1,578 ฐานล้อคือ 2,514 นะฮะ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับผู้นำตลาดอย่าง Dolphin นะฮะ Dimension VinFast ยาว 3,967 นะฮะ ส่วน Dolphin เนี่ย 4,290 Dolphin ยาวกว่านะฮะ ความกว้าง 1,723 นะฮะ ส่วนความกว้างของ Dolphin 1,770 ก็คือ Dolphin ชนะอีกแล้วนะครับ ส่วนความสูงเนี่ย VinFast จะอยู่ที่ 1,578 ส่วน Dolphin 1,570 นะฮะ VinFast จะสูงกว่านะครับ ส่วนระยะฐานล้อเนี่ย Dolphin ฐานล้อเนี่ยถือว่าเยอะกว่าเยอะนะฮะ 2,007 กับ 2,514 ของ VinFast นะครับ ส่วน neta V2 นะครับ ก็คือโดยรวมเนี่ยก็คือใกล้เคียงกับทาง VinFast มากกว่านะฮะ ถ้า VinFast เอาไปเทียบกับ Dolphin เนี่ยก็คือจะแพ้ค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับ neta V2 ก็คือจะใกล้เคียงกันนะฮะ แต่ neta V2 เขามีความยาวกว่านิดนึงนะฮะเขา 4,070 แต่ว่า VinFast เนี่ย 3,967 แต่ความสูงเนี่ย VinFast ชนะนั่นเองนะครับ แล้วก็มีข่าวรอดออกมานิดนึงนะครับว่าทาง VinFast เนี่ยเขาจะเริ่มต้นขายเนี่ยและตั้งเป้าไว้ประมาณ 6,000 คันนะฮะ โดยมี4สีนะครับ ก็คือสีขาว สีแดง สีน้ำเงิน สีดำนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็รอซื้อกันได้นะฮะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นระยะทางเกี่ยวกับการวิ่งนะฮะ VinFast ตัวนี้จะทำได้เท่าไหร่นะฮะ สื่อนี้เขาบอกมาว่า VinFast ตัวนี้สามารถวิ่งได้ถึง 268 กิโลเมตรนะฮะ หน่วยเป็น NEDC นะฮะ ซึ่ง NEDC โดนหักอีกนะครับ รวมๆแล้วอาจจะวิ่งได้แค่ 200 กิโลเท่านั้นนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกับทาง Extended Range นะครับของ BYD เนี่ย Dolphin เขาได้ 490 ส่วน neta V2 เนี่ยได้ 382 นะครับ ส่วน VinFast เนี่ย 634,000 บาทเนี่ยวิ่งได้แค่ 200 นิดๆนะครับ เรียกว่าโอ้โห ถ้าใครซื้อนี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นคนเวียดนามในประเทศไทยก็ได้นะครับที่อาจจะอุดหนุนนะครับ ตรงนี้แอดว่านะแต่ถ้าคนไทยก็อาจจะซื้อยากนิดนึงนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยก่อนที่จะไปนะแอดขอมาดูความคิดเห็นของคนไทยที่มีความรู้สึกกับ VinFast VF5 หน่อยนะครับ เพราะว่าแอดเห็นมันมีข่าวที่นึงลงว่า เห็นเขาทดสอบการวิ่งอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะแล้วก็มีคนถ่ายภาพมาลงนะฮะแล้วก็แอดจะหยิบตัวอย่างความคิดเห็นมาประมาณ 3-4 ตัวอย่างนะครับ ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คนแรกนะครับเขาก็บอกว่าไม่ได้เซ็น MOU เข้าร่วมมาตรฐาน EV ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะฮะเพราะว่า MOU เนี่ยเขาลดสรรพสามิตให้ 2% นะฮะแต่คิดว่าเวียดนามน่าจะมี FTA ร่วมกับไทยอยู่นะครับ อีกคนนึงเขาก็บอกว่า ไอ้เส้นแดงๆยาวๆท้ายรถนี่ไม่ใช่ไฟท้ายหรอกเหรอกล้าขายเนอะ600,000อะไรอย่างนี้นะครับ อีกคนนึงเขาก็บอกว่าสภาพนะฮะอีกคนก็บอกว่าหรูมากรถอะไร อีกคนนึงก็บอกว่าตามสเปคเนี่ยด้อยกว่าทุกอย่างเลยนะฮะ แล้วก็มีอีกหลายความคิดเห็นนะแต่ส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยเป็นทางบวกเท่าไหร่นะอีกคนก็บอกว่าออกแบบไม่ดีเลย VinFast เนี่ยนะฮะ อีกคนนึงเขาก็บอกอีกนะครับว่านับถือในความพยายามอย่างน้อยก็ได้ความพยายามอ่ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็ เป็นการหยอกกันนะฮะอีกคนนึงก็บอกว่าโคตรจะไม่สวยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวกับ VinFast นะฮะที่กำลังจะเข้ามาในประเทศไทยนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะ VinFast จะรอดหรือไม่นะฮะแม้กระทั่ง BYD เนี่ยก็คือไปประชิด VinFast ที่ประเทศเวียดนามกันแล้วทีเดียวนะ VinFast ก็มาขายในประเทศไทยเนี่ยแอดอยากรู้เหมือนกันนะฮะว่าเป้าหมายที่เขาทำ 6,000 คันเนี่ยใครจะเป็นคนซื้อนะฮะยังไงก็รบกวนถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้แอดนะเดี๋ยวแอดจะมาลงคลิปโชว์เป็นคนแรกของในประเทศไทยนะแอดขอไปสัมภาษณ์เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้แอดฝากไปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ามีข่าวดีๆฉับไวยังไงแอดจะมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะครับวันนี้แอดลานะครับสวัสดีครับ